สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewave ท่าพากันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะเราอยู่กันในเกม Line Rangers นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ แต่เราจะมาสรุปนะคะ เป็นการออกแบบคอนเซปต์อาร์ตอ่า Brown นะคะ ซึ่งอ่าทางแฟนเพจ Line Rangers เนี่ยได้มีการประกาศกิจกรรมประกวดอ่าออกแบบแฟนอาร์ต มันไม่ใช่เชิงแฟนอาร์ตมันเป็นคอนเซปต์อาร์ต Brown นะคะ ก็คือเขาต้องการที่แบบหาไอเดียที่มันแบบเออหาไอเดียจึ้งๆนะคะ ไปแบบอ่าทำลงตัวเกมจริงๆ ซึ่งทางอีเจเนี่ยก็ได้ส่งไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปว่าการออกแบบตัวละครของอีเจนี่มันมีที่มาที่ไปยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ่าผลงานของอีเจกันก่อนนะคะ ซึ่งผลงานของอีเจเนี่ยก็คือเป็นน้อง Brown ไอติมกะทิอ่ะตัวนี้น้อง Brown ไอติมกะทิเนี่ยเข้ารอบสิบคนสุดท้ายด้วยนะคะ ซึ่งอีเจก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าอ่ะแก คือแบบตอนรู้ผลตอนแรกคือแบบกรี๊ดลั่นบ้านเลยอ่ะ คือแบบฉันฉันผ่านก็มาถึงรอบนี้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบคอนเซปต์ที่มาที่ไปกันเลยนะคะ ว่าที่มาที่ไปของน้อง Brown ไอติมกะทิเนี่ยมาจากอะไรบ้างอ่ะซึ่งดีไซน์ตอนแรกนะคะที่อีเจออกแบบเนี่ยอ่าอีเจไม่ได้ออกแบบเป็นไอติมกะทินะ ตอนแรกที่อีเจคิดอะเป็นอ่า Brown คนขายไอติมก็คือจะเป็นอ่าเป็นเหมือนแบบรถเข็นขายไอติมอะค่ะ มีคนลุงเข็นขายตอนสมัยเด็กที่เราชอบซื้อกินอะเออ แล้วแบบเป็นไอติมตัดๆนะคะเสียบไม้แล้วก็แบบถือกินได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นประมาณนั้น ซึ่งมันจะมีอยู่สามดีไซน์ที่เจ๊ออกแบบไปนะคะ ซึ่งดีไซน์แรกเนี่ยจะเป็นคุณลุงยุคแบบเก่าๆเลย ซึ่งส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบวินเทจวินเทจอยู่แล้วนะคะ ก็แบบออกแบบมาให้มันแบบยุคธีมเก่าๆเก่าเลยแหละ อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาตามแบบแบบรถเข็นเก่าๆเลยอะค่ะอ่ะส่วนตัวที่สองนี่นะคะจะเป็นแบบน้อง Brown คนขายไอติมที่เป็นทางฝั่งของยุโรปอ่ะถ้าใครจับได้ก็คือชุดคนขายไอติมตามแบบต่างประเทศอะไรเงี้ย จะเป็นแบบชุดขาวๆอะไรอย่างงี้นะคะ มีหมวกทรงแบบเหมือนเรือนิดนึงอ่ะ แล้วก็แบบรถเข็นนะคะ มีความน่ารักแบบ น่ารักน่ารักตามแบบสมัยนิดนึงเอออันนี้ก็แบบจะยุคไม่ค่อยที่จะเก่ามากนะคะส่วนตัวที่สามเนี่ยจะเป็น Brown ไอติมหมุนอ่ะไอติมหลอดไอติมหลอดไอติมหมุนนี่แหละตามงานวัดนะคะคือถ้าใครไปแบบพวกงานวงงานวัดอะไรเงี้ยก็คือจะมีไอติมหลอดขายอ่ะที่เขาแบบหมุนหมุนหมุนใช่ป่ะแล้วมันก็ดึงออกมาเป็นไม้มีน้ำอัดลมอะไรอย่างงี้นะคะอ่าทางนี้ก็จะได้แบบ <laughs> ลิ้นพันน่ะน้องบาวตัวนี้นะคะก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นก็คือมีแบบผ้าพันหัวซับเหงื่ออะไรอย่างนี้แล้วก็มีน้ำอัดลมเล็กๆตรงนี้นะคะตอนแรกอีเจออกแบบสามตัวนี้ไว้แล้วก็คิดว่าจะเอาเข้าไปเป็น final look นะคะส่งประกวดแต่ว่าพออีเจไปดูในเพจมาคนออกแบบเป็นรถไอติมแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเราก็เลยเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะซ้ำกับคนอื่นเขานะคะอีเจเห็นอยู่ สองสาม คนเลยนะที่ออกแบบเป็นแบบธีมรถขายไอติมประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะทำเป็นอะไรดีอ่ะก็เลยคิดไปแต่ว่าส่วนตัวยังอยากให้อยู่ในหมวดไอติมอยู่ก็เลยเลือกเป็นไอติมทีนี้จะคิดว่าแบบเป็นพวกไอติมธงไอติมถ้วยอะไรอย่างนี้แหละไอติมแบบเป็นแท่งอะไรเงี้ยคิดอยู่ว่าจะเอาแบบไหนดีอ่ะคือช่วงนั้นน่ะอีเจติดซีรีส์ไงเออมันมีซีรีส์เรื่องนึงที่อีเจชอบมากอีเจดูอยู่ช่วงออกแบบนี่แหละอ่ะอีเจติดซีรีส์อยู่แล้วในเรื่องซีรีส์เรื่องนั้นน่ะมันมีขนมหวานอย่างหนึ่งของไทยอ่ะมันคือไอติมกะทิค่ะคุณผู้ชมค่ะอีเจก็เลยแบบเออแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากในซีรีส์นะคะเป็นไอติมกะทิก็เลยเลือกเป็นไอติมกะทิมาไอติมกะทิที่เขาแบบขูดขูดแล้วก็โรยถั่วด้านบนนะคะอ่ะทีนี้ก็เลยคิดอ่ะได้ไอติมกะทิและจะเอาน้องบราวน์ไปใส่ไว้ตรงไหนดีคิดแบบเยอะมากเอาไว้เอาน้องไว้ข้างบนดีไหมเอาน้องถือเอาน้องแบบเป็นถ้วยเป็นถ้วยอะแกถ้วยที่มีหน้าน้องบราวน์อะเออก็แบบคิดเออเราเอาน้องเข้าไปใส่ในถ้วยเลยดีไหมนี่ความคิดนี้มันก็พุ่งเข้ามาในหัวเออฉันก็แบบเฮ้ยมันก็น่ารักดีนะเอาน้องแบบเห็นแค่หัวไม่ต้องเห็นทั้งตัวเฮ้ยแล้วมันก็เลิศแบบเออมันโอเคความคิดนี้มันโอเคฉันแบบเอาอันนี้เลยและทีนี้ก็เริ่มร่างนะคะคุณผู้ชมค่ะคือเริ่มร่างเริ่มวาดกันเลยในส่วนของแบบตัวถ้วยก็จะเป็นสีชมพูนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีหน้าด้วยส่วนไอติมก็แบบใส่ไปสองลูกแล้วน้องน้องบราวน์ก็คือไปแบบอยู่ข้างบนเป็นตัวที่สามนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะกว่านี้อีเจ้ว่ามันจะรกเกินไปใส่สองลูกพอแล้วก็ใส่ช้อนแล้วก็เอาน้องบราวน์ไปใส่เอาถั่วไปโรยบนหัวน้องบราวน์ ใช่เลย นี่มันไอติมกะทิของไทยชัดๆ คือแบบฉันชอบมาก เออ ส่วนทางด้าน skill นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อีเจใส่มาให้มันดูแบบสมบูรณ์แบบขึ้นมานิดนึงเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะไม่ไม่ได้พูดถึงอะไรมากค่ะ ก็มี buff มี debuff ปกติ อ่ะ จะมีแบบว่า อ่ะ debuff เรามันคือเปลี่ยนสภาพศัตรูใช่ไหม อีเจก็วาดเป็นแบบศัตรูตอนโดนเปลี่ยนสภาพมาด้วย เป็นน้องไอติมกะทิเหมือนกันแต่ว่าเป็น size mini นะคะ อันนี้น่ารักมาก เป็นน้องแบบแบลๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่า อ่ะ หลายคนคือแบบอยากจะรู้แล้วว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์เรื่องไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็แบบ คือตอนนั้นอะติดซีรีส์เรื่องพี่จะตีนะเนย อ่ะ ซึ่งในเรื่องเนี้ยมันมีฉากที่ อ่า ตัวเอกกินไอติมกะทินะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็เลยแบบ เฮ้ย มันเป็นขนมหวานที่เราก็ชอบเหมือนกัน เราก็เลยแบบอยากเอามาใส่ในนี้นะคะ ซึ่งแบบก็ได้ออกมาเป็น final look ที่ทุกคนเห็นอยู่กันตอนนี้นะคะ ซึ่งแบบ โอ้มันน่ารักนะ มันน่ารักนะ ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะออกแบบได้น่ารักขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เออ อ่ะ สำหรับคอนเซปต์ตัวละครก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อีเจมีแค่นี้ เป็นตัวที่แบบ ไม่ไม่ได้แบบไม่ซีเรียส ไม่ไม่ไม่ซับซ้อนนะคะ เป็นแบบ เออ ต้องการให้แบบสื่อถึงแบบไอติมกะทิที่แบบมันเหมาะสำหรับการกินหน้าร้อน คลายร้อนอะไรอย่างนี้ อยากให้ต่างประเทศได้รับรู้อะไรอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า อ่ะ มาพูดถึงเรื่องเรากันบ้างสำหรับคอนเซปต์อาร์ตนะคะ จบไปได้เข้ารอบสิบคนสุดท้าย <laughs> ฉันดีใจมาก คือแบบ ขอแสดงความดีใจกับสิบคนสุดท้ายที่เข้ารอบด้วยนะคะ คือแบบ เราก็เข้ารอบ เออ ดีใจมากเลยนะ คือแบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเข้ารอบนะคะ เพราะว่ามีคนที่วาดสวยเยอะมาก คือทำให้ฉันท้อเลยค่ะ ฉันท้อเลยคือแบบ เออ แต่ก็แบบไม่ยอมนั่นแหละค่ะ ตามนั้นจบ อ่ะ วาดออกมาเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ขอบคุณทุกการโหวตนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าจริงๆ ก็คือไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าคลิปนี้จะตัดเสร็จวันจันทร์หรือว่าวันอาทิตย์ แต่ก็คือแบบขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับคนที่โหวตให้น้องไอติมกะทินะคะ ดีใจมากเลยค่ะ อ่า ทุกคนก็คือนะ มาถึงเรื่องของเราบ้าง ก็คือช่วงนี้อีเจอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าอีเจอยู่แบบม.หกแล้วก็ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้ว คือช่วงนี้ก็จะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยนิดนึงอะ แต่ก็คือจะหาเวลามาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นคอนเทนต์ต่อไปจากนี้ก็คือคอนเทนต์ ไลน์ Ranger แล้วแหละ ไม่น่าจะมี หรือเปล่า เออไม่อาจจะอาจจะไม่ค่อยมีเกมอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีบ้างนะคะอ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ อี เจ ก็มาบอกประมาณนี้อ่ะสำหรับคอนเซปต์อาร์ตต่างๆเรื่องต่างๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย